สวัสดีครับ PAi SGM ครับไม่ได้มานานมากนะฮะจะ4 เดือนแล้วนะ ไม่ได้มาเที่ยวเลยนะ ก็ ยินดีต้อนรับครับ
ครับพี่
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้หายนานไหมพี่
ขาหัก
อ๋อครับพี่
กำลังดีน่ะ
อ๋อไปเป็นไหมพี่
รถล้มข้างบนนู่นน่ะ แม่แตงนู่นน่ะไม่ได้มาเลยจะ5 เดือนแล้วมั้ง
อ๋อครับ
ไม่ได้แวะเลยกำลังเดินได้
ดีขึ้นยังครับพี่
กำลังเดินได้
อ๋อ ตอนนี้ไปเที่ยวอะไรไหม
ไม่ไปเที่ยวเลยครับนอนอยู่บ้านอย่างเดียวครับ
อ่า
ยินดีครับยินดี
ครับพี่
ไปไอเสกไปละเดี๋ยวมันจะปิดก่อน
อ๋อพี่
นะ
พี่จะถ้าคนเยอะพี่จะไปแช่ที่ห้องเดียวทุกคนไปเปิด
ห้องเดียวไม่เอา ไม่เอาไปอยู่คนเยอะๆนั่นแหละให้เวลาโอกาสหน้า
เดี๋ยวพาไปส่งพี่
ก็ไม่เป็นไรพี่จะถ่ายรูปไปด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมมาก็ เข้าไปเล่นเหมือนกันพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวพี่เสกเดินเล่นก่อน ก็เจอน้องไม่ได้เจอนานละ5-6 เดือนนะฮะ ก็น้องเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับก็ รู้จักกันไว้นะครับก็เข้ามาก็ เดินสำรวจนะครับก็อากาศหนาว2 วันแล้วฮะป่า SGM ก็เดินเล่นนะครับเดินเล่น เมื่อกี้ก็ไปสะพานประวัติศาสตร์ท่าปายนะครับ ก็มาก็เจอกันเนาะเจอกันคลิปสั้นๆนะครับก็พาเดินเข้าไปประมาณ500 เมตรนะผมก็จะเดินไปพักไปนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับก็ค่อยๆเดินไปนะฮะเห็นไหม บรรยากาศก็ จะประมาณนี้แหละฮะ ก็เข้าไปปาย SGM ยินดีต้อนรับทุกท่านนะก็มาเดินเล่นนะครับ โอ้ย ก็เจอกันวันปิยมหาราชนะครับวันปิยมหาราชนะครับ ปาย SGM เนาะก็พามาแช่น้ำร้อนนะครับเปิดฤดูกาลแช่แล้วครับ อากาศมันเริ่มหนาวนะ หนาวมา2 วันแล้วครับก็ ท่านที่มาปายก็สามารถแวะมาเยี่ยมเยือนกันได้เลยนะ ค่าเข้าก็ตอนนี้ผมไม่อัปเดตนะเดี๋ยวผมจะไป booking ข้างล่างให้แล้วกันเนาะ น้องถามว่า พี่ผมไปเปิดห้อง private ให้ไหม <laughs> อยากบริการเรา <laughs> ไม่เป็นไรเราก็แช่กับ คนเยอะๆนี่แหละเนาะก็ได้บรรยากาศดีครับผมก็ป่า SGM ครับผมขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ปวดขาแล้วครับ ก็เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับห้วยน้ำดังนะครับนตที่2วงเล็บโป่งน้ำร้อนนะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะบรรยากาศจะมากางเต็นท์ก็ได้ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะ อันนี้เป็นลานกางเต็นท์ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นลานกางเต็นท์มีห้องน้ำให้นะครับก็ เข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ในเวลาราชการนะครับก็เข้ามาชื่นชมบรรยากาศความหนาวเหน็บได้นะ ก็ค่อยๆเดินนะครับผมไม่รีบนะครับก็ค่อยๆเดินนะครับตามความสามารถของเราก็บริหารกล้ามเนื้อของเราด้วยครับ จักรยานก็ไม่ได้ปั่นนานแล้วนะ วันนี้ก็ขี่รถยนต์มานะครับก็ มาเที่ยวกันนะ มาเที่ยวมา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะแช่น้ำนะครับก็ตั้งแต่36 35 34 33 32นะมีหลายๆบ่อแล้วก็มีห้อง private นะฝั่งนู้นเป็น private นะครับเห็นไหมร้านสวัสดิการ private นะ ก็เข้าไปก็ มาอาบน้ำมีบ่อน้ำเย็นให้ด้วยนะครับบนสุดเลยนะครับ ผมไม่ได้นำเสนอนานมากแล้วก็ ท่านที่ยังคิดถึงผมอยู่นะสำหรับโป่งน้ำร้อนท่าปายก็แวะมากด Subscribe นะ ก็แวะกดมากด Subscribe นะยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะโอ้เจอไอ้นี่แล้ว กลับแล้วเหรอ ทำไมรีบกลับอ่ะ ฮะ โอเค โอเครีบกลับยินดีต้อนรับครับ
ผมสวัสดีครับขอ 20 บาทครับ
สวัสดีครับ อะไรมาเห็นหน้าก็ขอตังค์แล้ว อุ้ยอะไรเนี่ยฮะ ให้มีโปรด้วยแหมวันนี้วันหยุดไม่มีโปรครับ <laughs> เด็กๆครับเอามา ก็ ผมไม่เดินอ้อมนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปแช่เลยนะครับก็ให้ชมบรรยากาศแล้วกันเนาะ PAi SGM ก็ยินดีต้อนรับนะครับข้างบนก็เป็นบ่อนะบ่อ33องศานะ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านสวัสดิการนะ ก็จะอาบเป็น private ก็ฝั่งนี้นะครับก็มีค่าบริการนะครับ ก็เข้ามาก็ ขอทุกท่านมีความสุขนะมาเที่ยวปายก็ยินดีต้อนรับขับรถด้วยความระมัดระวังนะ PAi SGM ก็ยินดีทุกรับต้อนรับทุกท่านนะ เดี๋ยวเราเข้าไปแช่น้ำอุ่นกัน อันนี้เป็นส่วนของ32องศานะเดี๋ยวเราจะไปแช่บนสุดเลยครับ ผลไม้ก็เริ่มสุกแล้วฮะ ฝั่งนี้ก็มีห้องน้ำให้นะ ห้องน้ำห้องเปลี่ยนผ้าให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องอาบน้ำนะฮะ PAi SGM นะช่วงเช้านะเปิดตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง18นาฬิกานะ7โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะ 7 AM for the clothing for the opening นะแล้วก็ 6 PM clothing นะก็ประมาณนี้นะ เรามาแช่น้ำอุ่นกันนะตามบรรยากาศนะก็เดี๋ยวให้ท่านชมแล้วกันขออนุญาตงดใช้เสียงนะ ไปลุยเลย let's go
ภาพเธอในวันฟ้าใสในอ้อมกอดไออุ่นกาย ยามไปหนาวจับใจ Is freezing cold. No matter how cold it is, my heart. This is happy, my heart is not afraid. I is freezing cold. My memories are exquisitely engraved. They should be best card pay is freezing cold. No matter how cold it is, I am not this afraid, even wait here. If my body is coldly, pie is freezing cold. My memories are recorded. Checking
ภ
My of you on a clear day in your warm embrace many. When pie happy is not freezing cold.
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ วันแรกก็มาแช่ที่ 33 องศาก่อนนะ กล้ามเนื้อมันยังไม่เข้าที่เท่าไหร่เนาะก็ โอเค ขอทุกท่าน enjoy นะครับ enjoy นะไป welcome นะ welcome to ปายนะ welcome to hot spring นะครับ ถ้าไปก็ขอทุกท่านเดินทางปลอดภัย คลิปนี้จากลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ มาเลย มาเลย Come on. Welcome. มาเลย Come on. Let's go. Go inside. Come on. Are taking inside? Are taking? Hello.